เสือใบถอย ใกล้เข้ามาและใกล้เข้ามาทุกระยะทั้งตำรวจและโจรต่างหมายมั่นปั้นมือที่จะทำลายล้างกันให้ย่อยยับกันไปข้างหนึ่งการตะลุมบอนย่อมตัดสินผลการรบอย่างรวดเร็วกองตำรวจม้ากองร้อยที่หนึ่งขยายแถวเป็นหน้ากระดานตำรวจทุกคนถือดาบแบบเดียวกับทหารม้าเป็นอาวุธส่วนปืนยิงเร็วสะพายไว้กับบ่าเพราะไม่อาจจะใช้มันเป็นประโยชน์ได้ ร้อยตำรวจเอกพิชัยผู้บังคับกองกระดูกเหล็กอยู่หัวแถวทางขวาสุดเสียงชโยของกองตำรวจม้าและกองม้าเชิ้ตดำดังลั่นหอกแหลมคมในมือเชิ้ตดำถูกโน้มต่ำลงมาเตรียมพร้อมที่จะปักคมหอกลงกับอกของเจ้าพนักงานแล้วการตะลุมบอนก็เริ่มต้นอย่างดุเดือด ทั้งสองฝ่ายเข้าถึงตัวกันแล้วม้าต่อม้าเพ่นผลบ้างชนกันด้วยกำลังเร็วตำรวจม้าฟาดฟันด้วยดาบถูกพวกโจรพัดตกจากหลังม้าแต่แล้วเจ้าพนักงานก็ถูกแทงตกจากหลังม้าเช่นเดียวกันมันเป็นการต่อสู้ที่ดุเดือดหวาดเสียวที่สุดขุนโจรแทงศพลงไปที่ร่างสิบตำรวจโทคนหนึ่งซึ่งขับม้าถลันเข้ามาหาเขาปลายหอกแล่นทะลุอกและเมื่อเขากระชากออกมา นายสิบตำรวจผู้เคราะห์ร้ายก็ผงะหงายลงจากม้าคู่ยาก ช่วงเวลาสั้นๆเพียงห้านาทีกองม้าเชิดดำและกองตำรวจม้าต่างสูญเสียพลรบไปฝ่ายละครึ่งเสียงม้าร้องเสียงดาบกระทบกับด้ามหอกเสียงร้องตะโกนออกคำสั่งเสียงร้องครวญครางของผู้ได้รับบาดเจ็บดังตลอดเวลาฝ่ายตำรวจเสียขบวนรบแล้วเพราะกองม้าเชิดดำใช้วิธีโอบล้อมระหว่างประจันบานอันเป็นยุทธวิธีที่ได้รับการฝึกหัดมาอย่างชำนิชำนาญดังนั้นกองม้าเชิดดำจึงสามารถใช้หอกสังหารเจ้าพนักงานได้มาก ร้อยตำรวจเอกพิชัยจำต้องสั่งล่าถอยเขานำตำรวจในบังคับบัญชาของเขาตีฝ่าออกทางซ้ายมือกองตำรวจม้าสู้พลางถอยพลางธงรบประจำกองม้าเชิดดำโบกสะบัดพลิ้วสมุนโจรทำการรบอย่างอาจหาญติดตามโจมตีตำรวจแต่แล้วเสือใบก็สั่งยุติการรบเพราะเป็นห่วงไพร่พลของเขาซึ่งนอนรอความตายอยู่บนพื้นดินหลายคนเพราะต่างถูกคมหอกของตำรวจได้รับบาดเจ็บสาหัสบ้างก็ถูกม้าเหยียบตาย กองตำรวจม้าล่าถอยไปทางหุบเขาแล้วได้รับความสะบักสะบอมไปตามๆกันขุนโจรสั่งบริวารเขาลงจากหลังม้าช่วยเหลือคนเจ็บทันทีเขาสั่งให้ช่วยเจ้าพนักงานที่บาดเจ็บด้วยสิริกับอำนวยถือหอกคู่มือเดินเข้าหาประมุขแห่งกองโจรเชิ้ตดำเสือใบยิ้มให้ผู้ช่วยทั้งสองแล้วพูดอย่างเหน็ดเหนื่อย เป็นไงบ้างน้องชายบาดเจ็บบ้างไหมสิริยิ้มให้เขาปลอดภัยครับพี่ใบแต่เหนื่อยเหลือเกินถ้ากองม้าตำรวจไม่ยอมล่าถอยผมคงเป็นลมแน่พูดจบเขาก็หัวเราะขุนโจรดึงอำนวยเข้ามากอดคุณเก่งมากน้องชายคุณกับคุณสิริทำการรบอย่างอาถรรพ์ที่สุดผมมองแล้วผมเองไม่คิดว่าจะรอดตายเหมือนกันเพราะบุกเข้าไปกลางหมู่ตำรวจแขนผมก็เมื่อยล้าแทบยกหอกไม่ขึ้นเคราะห์ดีใช้ปืนพกช่วยได้ไม่งั้นผมคงถูกตำรวจฟันตายเสร็จแล้วมันตื่นเต้นอย่าบอกใครเชียวนะครับพี่ใบสิริว่าตอนที่ประจันบานกันผมรู้สึกคล้ายกับว่าผมเสียสติไปชั่วขณะใจคอมันโหดเหี้ยมผิดมนุษย์ไม่ได้นึกถึงความตายหรือคมดาบของตำรวจเลยไม่รู้เรี่ยวแรงมาจากไหน เสือใบยิ้มให้ผู้ช่วยของเขามันก็เหมือนกันละคุณการประจันบานหมายถึงการเสี่ยงชีวิตใครพลาดพลั้งมันก็ต้องตายอย่าเพิ่งคุยกันเลยครับคุณสองคนช่วยเป็นธุระเรื่องคนเจ็บหน่อยพวกเราบาดเจ็บกันหลายคนตำรวจที่นอนกลิ้งอยู่นั่นก็อยู่ในระหว่างอันตรายช่วยกันนำคนเจ็บกลับไปพยาบาลที่ค่ายเราเถอะน้องชายการรบยังไม่สิ้นสุดเท่านี้หรอกถ้ากองตำรวจม้าปรับกำลังรบได้ใหม่เขาก็ยกเข้าโจมตีเราอีกผมเชื่อเหลือเกินว่ากองตำรวจม้าต้องได้รับกำลังเพิ่มเติมโดยเร็วค่ายเชิ้ตดำไม่อาจตั้งอยู่ในป่านี้ได้แล้วหากว่าเราไม่อาจต้านทานได้ผมจะสั่งอพยพล่าถอยขึ้นทางตะวันออกเฉียงเหนือยึดป่าดงพญาเย็นเป็นที่อยู่ของเราต่อไป ว่าแล้วขุนโจรก็พาผู้ช่วยเขาทั้งสองเดินตรวจดูสมุนของเขาและตำรวจที่ได้รับบาดเจ็บบางคนสิ้นใจตายเพราะไม่สามารถทนความเจ็บปวดได้เสียงร้องครวญครางทำให้เสือใบเศร้าใจไม่น้อยการประจันบานครั้งนี้เขาต้องเสียบริวารของเขาเกือบยี่สิบคนได้รับบาดเจ็บสาหัสอีกเจ็ดคนศพสมุนโจรและตำรวจตายเกลื่อนกลาดเจ้าพนักงานเหล่านี้ยอมสละชีวิตเพื่อความสงบสุขของประชาชนแต่เชิ้ตดำยอมตายเพื่อกองโจรเชิ้ตดำของเขา ในครึ่งชั่วโมงต่อมากองม้าของเสือใบก็เดินทางกลับคืนค่ายใหญ่ยังมีระเบียบเรียบร้อยโดยลำเลียงคนเจ็บมาด้วยและอาวุธของเจ้าพนักงานที่ยึดได้จากศพตำรวจประกอบด้วยปืนกลมือและดาบทหารม้าตลอดคืนนี้ไม่มีการรบแล้วแต่เชิ้ตดำทุกคนได้รับคำสั่งให้เตรียมพร้อมตลอดเวลาสมุนโจรต่างประจำปืนอยู่ในที่มั่นรอบค่ายไม่มีใครแม้แต่คนเดียวที่ได้พักผ่อนนอนหลับผู้ไม่ได้ประจำรังปืนก็เตรียมการอพยพหน่วยลาดตระเวนเชิ้ตดำถูกส่งออกลาดตระเวนทั่วป่ามีการติดต่อกับเสือใบโดยทางวิทยุโทรศัพท์ตลอดเวลา ราวสองนาฬิกาเศษตำรวจสามคนได้เข้ามาลาดตระเวนรอบนอกค่ายแต่ไม่มีการปะทะกันคงมาสังเกตความเคลื่อนไหวฝ่ายกองโจรเชิ้ตดำเท่านั้นแต่พอรุ่งอรุณวันใหม่เสือใบก็ได้รับรายงานจากหมู่ลาดตระเวนด้านหนึ่งแจ้งว่าตำรวจภูธรจากจังหวัดลพบุรีเดินทางมาแล้วมีกำลังตำรวจประมาณหนึ่งร้อยคนพร้อมด้วยอาวุธยุทโธภัณฑ์ทันสมัยกองตำรวจภูธรเดินทางด้วยเท้าจากทางหลวงเข้ามาในป่ากำลังบ่ายโฉมหน้ามายังที่ตั้งของกองตำรวจม้าในระหว่างหุบเขาขุนโจรเรียกสิริอำนวยธิดาและนายโจรในบังคับบัญชาเขาประชุมแล้วชี้แจงให้ทราบว่าเชิ้ตดำต้องทำศึกใหญ่ยิ่งภายในวันนี้อย่างไม่ต้องสงสัยขอให้ทุกคนร่วมมือร่วมใจทำการสู้รบตามแผน เจ็ดนาฬิกาเศษขณะที่เสือใบนั่งพักผ่อนอยู่หน้าเฉลียงเลินสื่อสารสมุนโจรคนหนึ่งผุนผันออกมาจากห้องเราเข้ามาหาอย่างร้อนรน พี่ใบครับหมู่ลาดตระเวนด้านที่สามรายงานว่ากองตำรวจหนึ่งกองร้อยและกองตำรวจม้าประมาณยี่สิบคนกำลังเคลื่อนขบวนมายังค่ายใหญ่เราครับ เสือใบพูดลุกขึ้นยืนดีแล้วน้องชายตอบไปถึงผู้บังคับหมู่ลาดตระเวนทุกด้านให้ถอนตัวกลับค่ายเดี๋ยวนี้ด้านใดที่ตำรวจผ่านเข้ามาให้ทำการระดมยิงขัดขวางแล้วรีบถอยกลับค่ายเราโดยเร็วให้เรามาระวังเครื่องมือสื่อสารอย่าให้เกิดชำรุดเสียหายได้ พูดจบเขาก็พาตัวเดินลงจากบันไดเลื่อนสื่อสารไปอย่างเร่งร้อนเสียงแตรเดี่ยวสัญญาณเกิดเหตุสำคัญดังกังวานขึ้นบรรดากระสุนปืนและเครื่องเวชภัณฑ์ตลอดจนน้ำจืดถูกลำเลียงไปตามรังปืนทุกแห่งอย่างฉับพลันอำนวยกับสิริซึ่งเปรียบเสมือนเสนาธิการของเชิ้ตดำต้องทำงานหนักที่สุดปืนของเชิ้ตดำทุกกระบอกพร้อมจะปล่อยกระสุนออกจากลำกล้องมันได้ทุกขณะเสียงปืนกลดังระรัวขึ้นแว่วมาแต่ไกลหน่วยลาดตระเวนของเสือใบคงปะทะกับกองตำรวจอย่างทรหดและสู้พลางถอยพลางตามคำสั่งเขา ขุนโจรรู้สึกหนักใจไม่น้อยตำรวจมีกำลังพลมีอาวุธมากกว่าเชิ้ตดำตกอยู่ในฐานะเสียเปรียบลูกระเบิดที่ใช้ยิงกับระเบิดนั้นก็มีเหลือจำนวนเพียงเล็กน้อยถึงแม้เชิ้ตดำจะมีกระสุนปืนพอจะทำการรบได้ไม่ต่ำกว่าสิบสองชั่วโมงโดยการยิงอย่างไม่ต้องประหยัดกระสุนก็ตามแต่ถ้าค่ายเชิ้ตดำถูกล้อมอย่างหนาแน่นความปราชัยจะเกิดขึ้นอย่างไม่มีปัญหา เสือใบสั่งให้สิรินำเชิ้ตดำสิบคนเดินทางออกไปจากค่ายทันทีคุณสิริผมมอบงานสำคัญยิ่งให้คุณนำสมุนโจรสิบคนไปกับคุณให้คุณออกไปพ้นค่ายใหญ่เราโดยเร็วที่สุดเมื่อตำรวจบุกเข้าค่ายเราคุณต้องกระจายกำลังออกเข้าตีตำรวจทางด้านหลังทั้งนี้เพื่อลวงให้ตำรวจเข้าใจผิดคิดว่าเรามีกำลังมากมายจะได้ไม่กล้าเข้าล้อมค่ายเราพูดจบเขาบีบมือสิริแน่นเพื่อนรักของผมคุณเป็นทั้งเพื่อนและน้องชายที่ดีของผมคุณกับเชิ้ตดำทั้งสิบต้องทำการรบอย่างอิสระไม่มีใครควบคุมบังคับบัญชากันความมุ่งหมายของผมต้องการให้คุณกับเหล่าสมุนคุณคอยรบกวนแนวรบของตำรวจให้ตำรวจเกิดความระส่ำระสายผมขอให้คุณกับเชิ้ตดำทั้งสิบปฏิบัติหน้าที่จนวินาทีสุดท้ายผมพูดเท่านี้คงเข้าใจดีแล้ว สิริยิ้มให้ประมุขแห่งกองโจรเชิ้ตดำครับพี่ผมทราบความมุ่งหมายของพี่ใบเป็นอย่างดีผมกับสมุนทั้งสิบจะปฏิบัติหน้าที่จนสุดความสามารถเพื่อเชิ้ตดำของเรา จอมโจรยกมือตบบ่าผู้ช่วยเขาขอให้ความปลอดภัยจงเป็นของคุณและทุกคนไปได้แล้วคุณสิริทำการรบอย่างอิสระไม่ต้องห่วงค่าย สิรินำสมุนเขาออกจากค่ายใหญ่ทันทีทุกคนมีกระสุนปืนติดตัวไปอย่างเพียงพอ เสียงปืนที่ดังแว่วแต่ไกลนั้นดังใกล้เข้ามาทุกทีแล้วแสดงว่าหน่วยลาดตระเวนกลับเข้ามาค่ายแล้ว และในเวลาเดียวกันนั่นเองเสียงเครื่องบินก็กลางกระหึ่มขึ้นไกลออกไปข้างหน้าทางทิศตะวันออกเครื่องบินประจำบานสามเครื่องแบบฮายาบุสะของฝูงบินน้อยโคกกระเทียมกำลังบินตัดข้ามภูเขาลูกหนึ่งมุ่งตรงมายังค่ายเชิ้ตดำอย่างรวดเร็วทางตำรวจได้ติดต่อขอความร่วมมือกับกองทัพอากาศในการปราบโจรเชิ้ตดำดังนั้นผู้บังคับบัญชาชั้นผู้ใหญ่ของกองทัพอากาศจึงสั่งให้ผู้บังคับฝูงบินประจันบานส่งเครื่องบินรบเดินทางมายังป่าลพบุรีเพื่อร่วมรบกับกองตำรวจม้าและกองตำรวจภูธรทำการปราบปรามเชิ้ตดำให้ราบคาบ นักบินฮายาบุสะมองเห็นค่ายอย่างถนัดผู้บังคับหมู่บินส่งสัญญาณให้ลูกหมู่เขาทราบปืนกลอากาศทุกกระบอกเตรียมพร้อมแล้วก่อนที่หมู่เครื่องบินจะเปิดฉากโจมตีเสือใบก็ร้องตะโกนสั่งเชิ้ตดำเขาให้หลบเข้าที่กำบังสั่งให้ปืนกลหนักเตรียมต่อสู้อากาศยานทันทีความอลเวงเกิดขึ้นแล้วเสียงกระหึ่มของเครื่องบินทำให้พลรบเชิ้ตดำเป็นส่วนมากเสียขวัญเพราะการสู้รบกับเครื่องบินนั้นมีแต่ความเสียเปรียบทุกประการ หน่วยลาดตระเวนของเชิ้ตดำต่างๆที่ล่าถอยไปกลับถึงค่ายแล้วทุกคนกำลังเหน็ดเหนื่อยอ่อนระโหยแต่ก็ไม่มีเวลาพักผ่อนเมื่อผู้บังคับหมู่ลาดตระเวนได้มาพบขุนโจรเพื่อรายงานเหตุการณ์ให้ทราบเสือใบก็สั่งให้หน่วยลาดตระเวนทุกหน่วยเข้าประจำที่มั่นเตรียมตัวสู้รบกับตำรวจนาทีของมัจจุราชผ่านมาถึงแล้วฮายาบุสะทั้งสามเครื่องแปรขบวนออกจากกันอย่างคล่องแคล่วแสดงท่าผาดแผงปักหัวลงมาแล้วเสียงปืนกลอากาศก็ดังสนั่นหวั่นไหวกระสุนปืนกราดไปทั่วอาณาเขตค่ายเชิ้ตดำบ้านพักสมุนโจรถูกกระสุนบังเกิดเพลิงไหม้ทันทีหน่วยดับเพลิงเชิ้ตดำเริ่มปฏิบัติหน้าที่อย่างฉับพลัน นับเป็นการเสี่ยงอันตรายอย่างที่สุดเครื่องบินประจันบานฮายาบุสะทั้งสามเครื่องผลัดกันเข้าโจมตีอย่างดุเดือดโฉบลงมาในระยะต่ำกราดปืนกลแล้วบินเลยไปแล้ววนกลับมาโจมตีอีกสมุนเชิ้ตดำถูกกระสุนปืนกลอากาศเสียชีวิตไปแล้วสองคนแต่โดยมากอยู่ในที่กำบังอันมิดชิดปืนกลหนักของเสือใบยิงสกัดกั้นมุ่งหมายสังหารชีวิตนักบินแต่ความรวดเร็วของเครื่องทำให้กระสุนผิดพลาดที่หมายถึงแม้กระสุนบางนัดจะถูกปีกหรือลำตัวเครื่องบินแต่ก็ไม่ทำให้เครื่องบินชำรุดเสียหายนักบินทั้งสามบังคับเครื่องโฉบต่ำลงอย่างน่าหวาดเสียวเสียงเครื่องยนต์ดังกังวานลั่นแสบแก้วหูบางครั้งเมื่อเครื่องบินคืนตัวก็หวุดหวิดปะทะกับยอดไม้มันไม่ผิดอะไรกับตกนรกทั้งเป็นค่ายเชิ้ตดำบังเกิดเพลิงไหม้ขึ้นอีกสองสามแห่งหน่วยดับเพลิงไม่สามารถทำการดับเพลิงได้เพราะที่ไฟไหม้นั้นอยู่ห่างไกลจากบ่อน้ำมากและนักบินได้กราดปืนกลลงมาราวกับห่าฝนตลอดเวลาสมุนเชิ้ตดำวิ่งหัวซุกหัวซุนหลบซ่อนตัวหมอบอยู่ตามใต้ต้นไม้ใหญ่บางคนต้องลงไปแช่น้ำอยู่ในคู กองตำรวจม้าและตำรวจภูธรเคลื่อนที่เข้าประชิดค่ายเชิ้ตดำแล้วการรบบนหลังม้าในภูมิประเทศเช่นนี้ย่อมทำไม่ได้และตำรวจเอกพิชัยสั่งให้ตำรวจม้าในบังคับบัญชาของเขาลงจากหลังม้าทันทีเมื่อผู้บังคับกองตำรวจม้ากับผู้บังคับกองตำรวจภูธรได้ปรึกษาหารือกันเรียบร้อยแล้วกองตำรวจทั้งสองกองก็กระจายกำลังกันออกเข้าตรึงค่ายเชิ้ตดำทางด้านหน้าไว้แล้วแบ่งกำลังอีกส่วนหนึ่งอ้อมเข้าตีทางด้านหลัง เชิ้ตดำต้องทำศึกทั้งภาคพื้นดินและทางอากาศเครื่องบินรบบินฉวัดเฉวียนไปมานักบินนำเครื่องบินบินในระยะต่ำมากติดต่อกับตำรวจทางวิทยุโทรศัพท์สมุนโจรของเสือใบทุกคนต้องทำการรบตัวเป็นเกลียวเสียงเครื่องบินดังสนั่นหวั่นไหวราวกับป่าลพบุรีจะถล่มทลาย ในราวยี่สิบนาทีเศษเครื่องบินประจันบานทั้งสามเครื่องได้บินเข้าเกาะหมู่กันบินขึ้นในระยะสูงและบ่ายโฉมหน้ากลับไปทางทิศเหนือเสือใบหมอบอยู่ข้างปืนกลหนักแบบวิกเกอร์ที่ตั้งอยู่ในที่ตั้งยิงอันมิดชิดเขาถอนใจโล่งอกเมื่อแลเห็นเครื่องบินเดินทางกลับไปคุณโจรยกมือตบศีรษะสมุนคนหนึ่งที่หมอบอยู่ข้างๆไอ้น้องชายเข้าประจำปืนแทนพี่แล้วยิงเรื่อยไปอย่ายอมให้ตำรวจลุกเคลื่อนที่เข้ามาได้พี่จะไปตรวจแนวเราเครื่องบินทั้งสามเครื่องหมดกระสุนแล้วแต่อีกสักครู่คงกลับมาเล่นงานเราอีกเราต้องสู้ต่อไปจนกว่าจะถึงวาระสุดท้าย สมุนโจรยิ้มให้เขาผมยอมตายเพื่อพี่ใบครับ จอมโจรผุดลุกขึ้นมือถือทอมสันกระชับมั่นวิ่งก้มตัวไปยังรังปืนอีกด้านหนึ่งซึ่งอำนวยกับธิดาประจำอยู่และกำลังยิงต้านทานกองตำรวจยังไม่ลดละตำรวจภูธรปีกซ้ายลุกคืบหน้ามาแล้วผู้บังคับหมวดซึ่งเป็นชายหนุ่มวัยฉกรรจ์ทำการรบอย่างกล้าหาญเขาผ่านการศึกษาจากโรงเรียนนายร้อยจึงมีความสามารถในเชิงยุทธวิธีเป็นอย่างดีปีกขวาของกองตำรวจภูธรนี้เองทำให้เสือใบต้องสั่งถอนกำลังที่มั่นเขาบางแห่งให้ไปช่วยยันการรุกอย่างดุดันของตำรวจกองนี้ขณะนี้กองตำรวจมาก็เริ่มลุกเข้ามาบ้างแล้วร้อยตำรวจเอกพิชัยสั่งให้ตำรวจในบังคับบัญชาเขาเคลื่อนที่เข้ามาทีละคนท่ามกลางหากกระสุนปืนของพวกโจรที่ระดมยิงอย่างหนาแน่นเสือใบกับสมุนเขาตกอยู่ในที่คับขันแล้วรายงานที่เขาได้รับจากนายโจรแจ้งว่าทางด้านหลังค่ายเชิ้ตดำมีการสู้รบอย่างหนักที่สุดขอกำลังเพิ่มเติมด่วนแต่เขาไม่สามารถสั่งถอนกำลังได้อีกแล้วจึงให้หน่วยช่วยรบที่เหลืออยู่เพียง สามสี่ คนไปช่วยทางด้านหลังค่าย ณ บัดนี้เสียงปืนกลมือทางด้านหลังแนวตำรวจกลับเริ่มแผ่เสียงขึ้นเสือใบยิ้มออกมาได้และมีกำลังใจดีขึ้นอีกสิริกับเชิ้ตดำทั้งสิบได้ลอบเข้าโจมตีตำรวจทางด้านหลังก่อความระส่ำระสายให้เกิดขึ้นแก่ฝ่ายเจ้าพนักงานตำรวจทันทีกระสุนปืนของสิริและเชิ้ตดำถูกเจ้าพนักงานล้มตายหลายคนผู้บังคับกองตำรวจภูธรไม่อาจคะเนได้ว่าเชิ้ตดำที่กำลังเข้าโจมตีด้านหลังมีจำนวนสักเท่าไหร่เมื่อกลายเป็นศึกระนาบเช่นนี้ผู้บังคับกองตำรวจภูธรก็สั่งให้ย่นแนวรบให้ตำรวจทั้งสองกองร้อยมารวมกันทั้งหมวดสองซึ่งทำหน้าที่ปีกซ้ายเราสั่งให้หน่วยสื่อสารวิทยุเรียกเครื่องบินรบจากโคกกระเทียมอีกรายงานให้ทราบว่ากองตำรวจกำลังถูกโจมตีอย่างหนักสิริดำเนินยุทธวิธีอย่างเฉลียวฉลาดเขากับสมุนทั้งสิบแยกย้ายกันออกจากหมู่ทำการรบอย่างอิสระทุกคนแอบแฝงมาตามสุมทุมพุ่มไม้ยิงกราดเจ้าพนักงานด้วยปืนกลมือแล้วเปลี่ยนที่ยิงเรื่อยไปลงให้ตำรวจเข้าใจว่ามีกำลังมากมายแท้ที่จริงมีเพียงสิบคนเท่านั้น เมื่อเจ้าพนักงานเสียกระบวนเสือใบก็นำเชิ้ตดำลุกเคลื่อนที่เข้าไปบ้างการสู้รบเป็นไปอย่างดุเดือดที่สุดคุณโจรหมอบอยู่ข้างเนินดินแห่งหนึ่งยกทอมสันขึ้นประทับเหนี่ยวไกยิงปล่อยกระสุนไปยังหมู่เจ้าพนักงานอำนวยวิ่งเข้ามาหมอบข้างเขา บุกเข้าไปอีกแล้วครับพี่ใบถ้าอยู่ในป่าทึบเราไม่จำเป็นต้องระมัดระวังเครื่องบินรบ คุณโจรหันมาทางผู้ช่วยเขาบุกไม่ได้อำนวยเราได้แต่ตรึงไว้คุณไม่ต้องห่วงผมสั่งอพยพได้เลยผมกับเชิ้ตดำแนวนี้จะยันตำรวจไว้เองนำพวกเราออกทางป่าทึบทิศตะวันออกเฉียงเหนือเผาค่ายให้หมดอย่าให้เหลือสิ่งใดไว้ อำนวยมองดูหน้าขุนโจรด้วยแววตาเศร้าๆเขายังต้องการปะทะกับตำรวจต่อไปเพราะเสียดายค่ายที่ต้องตกเป็นเหยื่อพระเพลิงด้วยมือเชิ้ตดำเอง พี่ใบครับผมเห็นว่าเสือใบตวาดลั่นเป็นครั้งแรกที่อำนวยถูกเขาดุ ปฏิบัติตามคำสั่งผมเดี๋ยวนี้ ครับ อำนวยรับคำสั่งลุกขึ้นวิ่งย้อนกลับเข้าไปในค่ายเพื่อสั่งการอพยพตามคำสั่งขุนโจร การสู้รบยังคงประชิดติดพันกันอยู่สิริกับสมุนของเขาสามารถก่อกวนตำรวจได้ทุกด้านทำให้เจ้าพนักงานตำรวจต้องยุ่งยากลำบากใจมากเพราะกำลังหนุนของเสือใบอยู่ในป่าทึบมองไม่เห็นตัวเห็นแต่ควันปืนเท่านั้น เสียงแตรเดี่ยวประจำค่ายเชิ้ตดำดังลั่นเชิ้ตดำถอยเชิ้ตดำเริ่มถอนตัวจากการรบแล้วอำนวยนำสมุนเขาบุกออกจากค่ายทางด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งไม่มีตำรวจขัดขวางเลยเพราะเป็นป่าทึบค่ายเชิ้ตดำพินาศแล้วเชิ้ตดำช่วยกันเผารังของตนโดยไม่ต้องการให้เหลือไว้ให้ตำรวจยึดใบหน้าเสือใบหม่นหมองเมื่อไรเห็นค่ายเขาเกิดเพลิงไหม้ลุกลามอย่างรวดเร็วเขากับบริวารช่วยกันสร้างค่ายนี้ด้วยความเหน็ดเหนื่อยและใช้เวลาแรมเดือนกว่าจะสำเร็จเรียบร้อย เชิ้ตดำถอย คุณโจรตะโกนลั่นมันไม่ผิดอะไรกับคำสั่งผู้บังคับกองพันทหารเชิ้ตดำซึ่งกำลังปะทะเจ้าพนักงานเริ่มล่าถอยทันทีการถอนตัวจากการรบเป็นไปอย่างมีระเบียบและถูกต้องตามหลักยุทธวิธีปืนกลหนักแบบวิกเกอร์ของเสือใบระดมยิงกราดไปยังเจ้าพนักงานอย่างหนาแน่นเปิดโอกาสให้เชิ้ตดำล่าถอยไปเป็นหมู่ๆแล้วเครื่องยิงระเบิดของเชิ้ตดำซึ่งมีลูกระเบิดเหลืออยู่เพียงสี่ลูกก็เริ่มระดมยิงเจ้าพนักงานทันทีคุณโจรล่าถอยเป็นหมู่สุดท้ายเขาพาบริวารเขาผ่านค่ายตรงเข้าป่าทึบสมุนโจรต่างมองดูค่ายตนด้วยความอาลัยยิ่งค่ายพินาศแล้ว กองตำรวจม้าบุกเข้ามาในเขตค่ายทางด้านหลังเสียงปืนเบาบางลงตามลำดับสักครู่หนึ่งกองโจรเชิ้ตดำทั้งหมดก็มารวมกำลังกันสิรินำสมุนเขาทั้งหมดสิบคนอ้อมเข้ามาสมทบครั้นแล้วเชิ้ตดำก็ล่าถอยไปอย่างรวดเร็วปล่อยให้เจ้าพนักงานเข้ายึดค่ายซึ่งกำลังตกเป็นเหยื่อพระเพลิงและไม่มีเชิ้ตดำเหลืออยู่เลยแม้แต่คนเดียวภูมิประเทศซึ่งเป็นป่าทึบช่วยให้การหลบหนีของฝ่ายเชิ้ตดำเป็นไปได้โดยสวัสดิภาพเสือใบและสมุนเขาทุกคนเหน็ดเหนื่อยอ่อนเพลียไปตามๆกันต่างหอบหิ้วกระสุนปืนเสื้อผ้าและสัมภาระอื่นๆติดตัวมาคนละมากๆเสือใบตกลงใจเด็ดขาดเขาจะสร้างค่ายใหม่เขาขึ้นในป่าดงพญาเย็นระหว่างอาณาเขตสระบุรีและนครราชสีมา